ให้ไพ่เล่าเรื่อง ให้ไพ่เล่าเรื่อง คนที่ ขโมย ของคุณไป เขาจะ ได้รับกรรมอะไร คนที่ขโมย ข้าวของทรัพย์สมบัติคุณไป เขายัง สุขสบายดีในตอนนี้นะ ในตอนนี้ยังอยู่แบบ สุขสบายดีไม่ได้ มีปัญหาอะไร แต่ว่า บุคคล ผู้นี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ย เขาจะมีความวิตกกังวล กรรมที่เขาเป็น โจร เป็นขโมยเนี่ย ตัวบุคคลผู้นี้ เขาจะถูก ต่อต้าน จากคนรอบตัว คนที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ย จะต่อต้านเขา เขากำลังจะถูก ไล่ที่ มีเกณฑ์นะ คนกลุ่มเนี้ยที่ขโมยของคุณไปอ่ะ กำลังจะ ตกงานหรืออาจจะต้องย้ายที่อยู่ เจ้าของที่ดิน เจ้าของบ้าน เขาจะไล่ที่ เจ้าของที่ดินหรือเจ้าของบ้านน่ะ เขาจะไล่ที่คนกลุ่มนี้ ไม่ให้อยู่ ที่นี่ คนกลุ่มนี้จะต้อง ย้ายที่อยู่ ในช่วงพฤศจิกา ธันวา มีดวงที่คนกลุ่มนี้ จะเอาเงินที่ได้มาจากการลักขโมย ไปเล่นพนันและเสีย เงินไปกับพนันออนไลน์จนหมด ในภายหลังเนี่ย คุณจะได้รับชัยชนะ คนที่ขโมยของคุณไปเนี่ยนะ เขาจะมีปัญหาครอบครัวอย่างหนักมาก มีความริษยาเกิดขึ้นในครอบครัว มีปัญหากับคนในครอบครัวหนักมาก ทะเลาะกันในครอบครัวแบบอีลุงตุงนาง ยุ่งยากวุ่นวาย ก็คือคนในครอบครัวเนี่ยทะเลาะกันเอง ทะเลาะกันแบบหนักหนาสาหัส ทะเลาะกันแบบอีลุงตุงนาง คุณไม่จำเป็นต้อง เครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานี้ตอนนี้ คุณก็แค่ ขาดความละเอียดถี่ถ้วน มีคนจ้องจะ เปิดเผยความลับ มีคนจ้องที่จะเปิดเผยความลับของคุณ ช่วงนี้คุณอารมณ์แปรปรวนง่ายและ เป็นจังหวะที่ ประตูความรักของคุณเนี่ย มันมาก๊อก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 มีคนมาเคาะประตูความรักของคุณ โจรที่ขโมยของคุณไปเนี่ย เขาจะมีความเจ็บปวดในการดำเนินชีวิตน่ะ ความเจ็บปวด ความชอกช้ำ กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมที่เขาทำเนี่ย ด้วยกฎแห่งกรรมเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย ไปเจอคนเจ้าเล่ห์หลอกลวง ได้เงินไม่เต็มร้อย โดนหั่น แทนที่จะได้เงิน100ก็ได้แค่20 บาท ถูกหั่นเรื่องผลประโยชน์ คนใกล้ชิดไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน มีการทะเลาะวิวาทบาดหมางในครอบครัว คนที่โกงเงินคุณไป โจรไอทีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจรที่มันขโมยของในบ้านคุณไป โจรที่มันขโมยของในบ้านคุณไป โจรที่มันขโมยเงินคุณไป เขาจะเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ตัวเขาจะถูกทรยศหักหลัง จากบุคคลที่เขา คาดหวังว่าอยากจะฝากผีฝากไข้ เขาคาดหวัง แล้วมันไม่ได้ดังหวัง บุคคลผู้นี้นะ คนที่ ขโมยเงินคุณไป คนที่ขโมยของของคุณไปเนี่ย บุคคลผู้นี้เขามีลักษณะของคนที่โลภ เป็นคนที่โลภมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เขาได้มาเนี่ยมันเป็นเงินร้อน ตอนเช้าได้มา10,000 ตอนเย็นไปเข้าบ่อน2 ชั่วโมงก็หมด ด้วยกรรมที่เขาทำเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย ประสบความสำเร็จล่าช้าหรือ ไปเจอคนที่มีอำนาจบารมีขู่กรรโชก ความสำเร็จเนี่ยที่เขาจะได้รับเนี่ยมัน ยืดยาดยืดยาดชักช้าชักช้า จะว่าช้าก็ช้าเหมือนแทนที่เขาจะ ได้เงิน ในปีนี้ มันก็จะไปได้อีก4 ปีแทนที่เขาจะขายที่ดินได้เงินก้อนโตในปีนี้ก็กลายเป็นว่าปีนี้มันไม่ได้เงิน ต้องรอเงินนานหน่อย บุคคลผู้นี้เขาเป็นคนที่ ต้องการที่จะ ได้รับผลประโยชน์ โดยที่ การคาดหวังของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับว่า ชะตาร้อนอะไรเงี้ยวันมรณาชะตาร้อนอะแบบ เหมือนเขาร้อนเงินมากอะ แล้วก็ น่าจะเป็นคนที่มี อาการทาง ประสาท ทีนี้เรามาดูนะคะว่าบุคคลผู้นี้มี ลักษณะยังไง เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโส ทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ ใบแรกมาก็8ดาบ มีดวงที่ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีคดีความอยู่แล้วอะเนี่ย เป็นคนที่ บุคคลผู้นี้ เป็นคนที่มีคดีความ ติดตัว อยู่แล้ว เขาเป็นคนที่มีคดีความติดตัวอยู่แล้ว โอ้โห8ดาบ10ดาบเนี่ย ประมาณว่า ถ้าชีวิตฉันพัง คนอื่นก็พังด้วย8ดาบนี่ก็คือ กรรมเก่าตามสนองถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งสอบตกอกหักถูกไล่ออกจากงาน แสดงว่าบุคคลผู้นี้ กำลังถูกคนไล่ออกจากงานค่ะใบเนี้ยคือถูกใส่ร้ายใบเนี้ยถูกไล่ออกจากงานถูกไล่ที่ เรามาดูขยายกันนะคะ เนี่ยถูกคนใส่ร้ายป้ายสี ถูกแฉความลับ แสดงว่าสิ่งที่บุคคลผู้นี้ทำเนี่ยมีคนเอาเรื่องที่เขาทำเนี่ยไปพูด มีคนเอาเรื่องที่เขาทำไปพูดแล้วตอนนี้คนคนนี้ดวงตกหนักมากได้8ดาบขึ้นคู่10ดาบ1 8ดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกแฉความลับ10ดาบนี่ไอ้นี่เลยถูกรีไทร์ถูกไล่ออกจากงานถูกไล่ออกจากที่อยู่แสดงว่าคนคนนี้ มีปัญหาตกงานถูกไล่ออกจากบ้าน มีปัญหาในเรื่องการล้มละลายอาจจะไม่ได้ล้มละลายแต่ตกงานอาจจะต้องย้ายที่อยู่หรือไม่ก็ถูกไล่ที่ ชีวิตตอนนี้เนี่ย มีปัญหารุมเร้าหนักมาก โอ้โห ชัดเลย Temperance ภายใน 60 วัน ภายใน 60 วันหลังจากนี้ บุคคลผู้นี้ อันเนี้ย Temperance คือย้ายที่อยู่ ย้ายที่งาน ย้ายโรงเรียน ย้ายมหาลัย อันเนี้ยหมายถึงคนที่แบบสอบตกอกหัก โดน retire โดนไล่ออก ถูกไล่ออกจากโรงเรียน A ก็ย้ายไปโรงเรียน B ถูกไล่ออกจากงานก็ย้ายงานใหม่ Temperance เนี่ยหมายถึงถูกไล่ออก เลยต้องย้ายงาน ถูกไล่ที่ก็เลยต้องย้ายที่อยู่ เนี่ย Temperance คือย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ ย้ายที่เรียน มีคนแฉความลับของเขา ช่วงนี้ดวงเขาตกหนักมาก เป็นกรรมตามสนองที่บุคคลผู้นี้ทำ ด้วยกรรม ด้วยอำนาจของกรรมที่เขาทำเนี่ยนะ ไม่มีใครหนีพ้นกรรมชั่วที่ตัวเองได้ทำไว้ ไม่มีใครหนีพ้นกรรมที่เขาได้ทำ บุคคลผู้นี้เนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ถูกไล่ออกจากงาน ถ้าเป็นนักศึกษาก็10ดาบเนี่ยนะสำหรับนักศึกษาคือสอบตก อกหัก มีสิทธิ์โดนรีไทร์จนถึงขั้นอาจจะต้องย้ายที่อยู่ย้ายมหาลัย เหมือนเขาเป็นคนที่มีแสงในตัวนะ เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักเยอะอ่ะ มีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะ เป็นคนใจกล้าบ้าบิ่น มีสองผัวเมียเนี่ย เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนใจกล้าบ้าบิ่น แล้วก็เหมือนเขากำลังวางแผนจะหาเงิน คนคนนี้เป็นคนที่โลภ เป็นคนที่มีความโลภ เป็นคนที่มีเสียงดนตรีในหัวใจ ชอบฟังเพลง dance music มีความสุขกับการฟังเพลง เป็นคนอารมณ์สุนทรี รักศิลปะ ชอบฟังเพลง ชอบงานศิลปะ งานวาดภาพ เป็นคนมีรสนิยมดีนะคนเนี้ย โอ้ยตอนนี้เขากำลังมีปัญหากับ เนี่ยมีปัญหาในครอบครัวมีปัญหาในกลุ่มเพื่อน ทะเลาะกันเองในกลุ่มเพื่อนยามศึกเรารบยามสงบเรากัดกันเวลาไปหาเรื่องด่าชาวบ้าน ก็สามัคคีชุมนุมรักกันดี เวลาไปมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านก็ดูสามัคคีชุมนุมดูรักใคร่ปลองดองกันดี แต่เวลาอยู่ในบ้านด้วยกันก็ทะเลาะกันเองใหญ่โตบุคคลผู้นี้มีปัญหาทะเลาะกับเมียทะเลาะกับผัว ทะเลาะกันในครอบครัวเป็นเรื่องวุ่นวายหนักมาก โอ้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการถูกข่มขู่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ อาจจะถูกทำร้ายร่างกายถูกข่มขู่ การผ่าตัด มีปัญหาหนักๆเข้ามา อาจจะแบบป่วยเป็นมะเร็งแล้วต้องผ่าตัดก็ได้นะใบเนี้ย บุคคลผู้นี้เป็นคนที่รักแมว โจร รักแมวเป็นโจรที่ ชอบเอาแมวมาเลี้ยงเยอะๆเป็นโจรที่เลี้ยงแมวเป็น10ตัวเลยอะ เป็นขี้เมาด้วยนะ ชอบดื่ม ทีนี้เรามาดูขยายกันต่อนะคะ ว่า ไอ้โจรกลุ่มนี้เนี่ย มันมีกันกี่คน ได้จัสติสค่ะ ตอนนี้โจรกลุ่มนี้ถูกแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะ โจร คนนี้ ถูกตำรวจเพ่งเล็งแจ้งความดำเนินคดีแล้ว เขาเป็นคนที่ทำงานในเมืองใหญ่ เป็นคนทำงานในเมืองใหญ่อาจจะอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพโคราชเชียงใหม่เชียงรายสงขลา ชลบุรีพัทยา เป็นคนทำงานในเมืองใหญ่ มีคนร่วมขบวนการในทีม8คน ตอนนี้กำลังเบื่อกับชีวิตมาก เพราะว่า ถูกไล่ กำลังจะถูกไล่ ต้องย้ายที่อยู่ ย้ายงาน ก็เลยเซ็ง แถมบุคคลผู้นี้ ป่วย ถ้าแฮงแมนเนี่ยอาจจะตีได้ว่า กำลังจะถูกจับติดคุกก็ได้นะ เพราะแฮงแมนหมายถึงติดคุก อาจจะป่วยหรือไม่ก็ถูกจับติดคุกไปแล้วค่ะ บุคคลผู้นี้ถูกคนจับติดคุกไปแล้วนะ แล้วก็ มีทางเลือกอยู่2ทาง หรือไม่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีแฟน2คน ก็ได้ เป็นคนที่มีแฟนอยู่2คนเนี่ยแหละ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างติดจะโลภ เป็นคนที่ มีนิสัยแบบ ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะ เป็นคนทำงานแบบเก่งอะแต่ว่าติดเนี่ย อันนี้คือไพ่โจร เป็นคนที่แบบ มีความเป็นโจรในตัว เห็นแก่ตัว เจ้าเล่ห์ ชอบเอาเปรียบ อาจจะเป็นคนทำงานเก่งก็จริง แต่มีความเป็นโจรในตัว เขาไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนะ คนคนนี้เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่า เนี่ยเดทเลย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยบุคคลผู้นี้เขาได้รับรู้แล้วว่า กฎแห่งกรรม มีจริง เพราะว่ามันเป็นเดทเลย ชีวิตของเขาเนี่ย ถึงจุดจบแล้ว ถ้าไม่ติดคุก ก็โดนไล่ออกจากงาน หรือเดทก็คือป่วย ตอนนี้เป็นจังหวะที่เขากำลังชดใช้กรรมอย่างหนัก คนคนนี้อาจจะป่วย อาจจะโดนไล่ออกจากงาน อาจจะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ชีวิตของเขาตอนนี้ หนักมาก โจรกลุ่มนี้มีปัญหาครอบครัว มีการทะเลาะกันเองในครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะ แถมโจรกลุ่มนี้มีด้วยกันมากถึง8ตัว เนี่ยมีเกณฑ์ต้องเนี่ยเห็นไหม ย้ายที่อยู่ เนี่ยต้องย้ายที่อยู่ เป็นอาจจะแบบตกงานแล้วก็เลยต้องย้ายที่อยู่ เป็นคนโลภค่ะ ใบเนี้ยคือเป็นคนชอบเล่นหวย โอ้โห ตอนนี้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หัวใจเหมือนถูกทำร้าย เหมือนมีคนเอามีดมาแทงที่หัวใจ จึกจึกจึก เขารู้สึกเจ็บปวดและทรมานเหลือเกิน รู้สึกหัวใจเหมือนถูกทำร้าย โอ้โห ชั่วทั้งผัวทั้งเมียเลยค่ะ เนี่ยนางโจร กับผัวโจร ศีลเสมอแล้วเจอกัน เป็นคนที่ชั่วร้าย และตอนนี้เหมือนเขาโดนสาปแช่งอยู่นะเนี่ย ถูกสาปแช่ง ด้วยเวรกรรมที่เขาทำเนี่ยนะ เขาถูกสาปแช่ง แล้วกรรมที่เขาทำเนี่ยมันเลยเร่ง เพราะว่า โจรกลุ่มนี้ก่อบาปก่อเวรกับคนมาเยอะมาก โจรกลุ่มนี้ก่อบาปก่อเวรกับคนมาเยอะมาก และเมื่อถึงจังหวะที่เขาดวงตกเนี่ย เขาเลยต้องชดใช้กรรมหนัก ภายใน2 เดือนโจรกลุ่มนี้จะต้องถูกไล่ที่ ต้องย้ายที่อยู่ ต้องย้ายงาน สอบตกอกหักโดนไล่ออกโดนรีไทร์เป็นจังหวะที่ว่ากรรมหนักหนาสาหัสเหลือเกิน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ